สวัสดีค่ะ everybody ก็คือวันนี้นะคะ Minnie ไปเดินตลาดเนาะแล้วคราวนี้เจอพี่เต่าน่าสงสารมาก Minnie ก็เลยซื้อมาเพื่อที่จะมาปล่อยนะคะ เดี๋ยวก็ที่ถ่ายวิดีโอวันนี้ก็คืออยากจะให้เพื่อนๆ ได้ร่วมทำบุญกับ Minnie ด้วยนะคะ ส่งกำลังใจแรงเชียร์ให้พี่เต่าตัวนี้ให้มีชีวิตรอดปลอดภัยเนาะโอเคนะคะไปเดี๋ยว Minnie ไปปล่อย พี่เต่าอย่าทำแบบนี้ได้ไหม
มึงอย่าโยนมันนะมึง
ขอให้พี่เต่ามีชีวิตปลอดภัยนะคะ ก่อนส่งพี่เต่าก็ขอแผ่เมตตาพี่เต่าก่อนเนาะ สัตว์เพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย สัตว์เพสัตตาอเวลาโหนตุ จงรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด พี่เต่า Minnie ขอโยนนิดนึงนะ ขอโยนนิดนึงนะคะ พี่เต่ามันสูงอ้ายสาธุขอให้พี่เต่าปลอดภัย พี่เต่าบ๊ายบายบ๊ายบายพี่เต่าค่ะ